ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง maybe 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 หรือว่ามันอาจจะอาจจะนั่นเองนะครับเราก็เดาตอนตอนจบคลิปไม่ได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่เหมือนไอ้ no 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 yes นะ ไอ้นั้นเรารู้แล้วนะครับว่ายังไงมันก็ต้อง success โอเค คลิปอาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป เปิดมาก็สาวสวยเลยเหรอ อ๋อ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  นี่ไง นี่ โอเค น่าจะเคยดูใน next the peaking level นะอันเนี้ยเกิด อ่า subreddit นี้ไม่ต้องอ่านแคปชั่นยากนี่ครับ มันก็มีแต่ maybe maybe อย่างเดียวนี่แหละ
You want to see a magic trick?
Yeah.
โอเคอยากเห็นกลไหม
Alright, alright, what's your name?
Rachel.
ชื่ออะไรชื่อเรเช
Rachel, spell it.
A R A C H E L.
ลใช่ไหม โอเคเรเชล
Alright, hold on. Is this
อ่า อ่าโอเค
like that? Is that how you spell it? Did I mess up?
What the fuck?
อ่าเอางง
What was that again? Wait, what's the what's the other dude's name?
งง งง
Alexander.
อืมอ่าผู้ชาย
Alexander?
ชื่ออะไรอเล็กซานเดอร์
Is it Alex Alex good?
Alexander.
Alright, can I put Alex for it though?
No, do Alexander.
อือฮึ
Alright, I got you. Alright, alright, ready?
โอเค ปั๊บ อื
Alright.
ม
Is this your name?
เป็นไงล่ะ เร็วไหม
Your boy's quicker than
It's right, right? Okay.
You have a twin?
อือฮะ
Do I have a no?
อ่าเป็น
It's just a magic trick I learned.
มีแฝดหรือ เปล่า
Here, watch. Let me just wipe it off.
อ่าฮะ โอเค แฝดแหละ แฝดชัวร์
See, yeah. Well, that's basically how it goes.
อ่าฮะ
You guys, you guys did a good job with that.
เดี๋ยว you guys พวกนายนะครับนั่นไงโอเค
You guys? What do you mean?
เฮ้ย
What the
Yeah.
fuck?
How we
ผมนึกว่าแฝดสามคนนะครับ แหม ประทัดอีกแล้ว อ๋อ เล่นบ่อยนะครับ จุดใส่น้ำ แต่อันนี้เป็นใต้น้ำแข็ง ว้าว อีกที อีกทีที พอมันระเบิดเนี่ยครับ มันเหมือนใยแมงมุม โอเค สวย อืมอืมอืมมัน maybe ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะ next the peaking level มากกว่า อืม อืม โอเค ไม่กลัว <laughs> เฮ้ย ผมเห็นคนทำมีมนี้อย่างเยอะ เออเออดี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 วิดพื้น challenge เหรออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวท่าวิดท่าวิดเขาแตกต่างกันนะครับ ทางฝั่งหญิงจะกางแขนมากกว่า ทางฝั่งชายจะอยู่ชิดชิดลำตัว ไทยหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ โอเค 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 โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะมัน มัน maybe อย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่งสรุป อืม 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 เอาแล้ว ทางทหารเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ทางผู้หญิงลงไม่สุดอะแต่ก็ยังไปได้อยู่ โอเค ถ้าวัดกันที่ทางผู้หญิงเริ่ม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 เทน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วนะครับ โอเค โอเค โอ้โหเฮ้ย รู้สึกแปลกๆว่ะ รู้สึกแปลกจริงๆ ใครรู้สึกเหมือนผมเนี่ยครับคอมเมนต์ อือหือ Hello there. <laughs> มีม Star Wars หรือ ถ้าใครไม่เคยดูอาจจะงงนะครับมีม Star Wars อือหือ คนเดียวกันหรือเปล่าวะใช่ ใช่คนเดียวกัน แก๊งเดียวกัน ยังไม่งง โอเค อืม อ่าฮะ นั่นไง อ่า <laughs> โอเค แก๊งเดิมเลย ภาพลวงตาอีกแล้วเหรอ น่าไม่ไม่ใช่ภาพลวงตาดิเล่นมุมกล้อง โอเค มุมกล้องนะครับมุมกล้อง อืมอืม <laughs> อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำ อือหือ น้ำ โอเค น้ำแล้ว โอเคจะ balance ขึ้น โอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แล้ว โอเค ผมกำลังจินตนาการว่าถ้ามันหลุดออกไปแล้วโดนหัวใครบางคนนะเพราะว่ามัน maybe maybe ไงล่ะ โอเค แบบนี้มัน no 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 yes แล้ว
I'm staying up extra late tonight to see a test train pull into Brighton Station. One of my favourite locomotives might be on it, so we'll just have to wait and see.
ผมว่า green screen ไม่ใช่ วะ
It's seven three nine six two! Oh, it's it! It's it! <laughs> Oh, quick, I've got to get round.
เดี๋ยว
I've got to get round to see it.
เขาน่าจะถือตัวกล้อง ต่ำเกินไปนะครับตะกี้
Beautiful seven three nine six two. All of the gear in there.
น่าจะ ชอบรถไฟมากเนี่ยครับรอดูรถไฟขบวนนี้
Another marvellous loco.
อีกแล้ว
<laughs> I'm glad I stayed up late for this. This is a treat.
<laughs> มันขำตรงเขาถือกล้องสามร้อยหกสิบอะแล้วเขาน่าจะถือแบบแค่เนี้ยหน้าก็เลยเป็นเอเลี่ยนเลย จะเกิดอะไรขึ้น เออมันเกี่ยวขาเก้าอี้ อือหือเล่นว่าวนะครับ ไหวไหม ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ ก็จะเล่นว่าวตัวใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ หรือลมอาจจะแรงวะ แต่ว่าก็ต้องต้องน่าจะตัวใหญ่เหมือนกันนะ เอ่อ คงไม่ใช่คลิปที่ผมเคยดูนะ ไม่น่าจะใช่
Or any activities that requires agility.
โอเค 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 ชัดเจน อันแรกไม่เคยดู อันสองเคย แล้วน้องก็สำนึกผิด น้องรู้ตัวแล้วนะครับว่าน้องตัวว่าว่าว่าตัวเองทำผิดเนี่ย เดี๋ยวจะทำยังไง อ่า บอกให้อยู่เฉยๆ เพราะมันมันเป็นกระจกนะครับ โอเค อ่า แต่คลิปที่ผมดูเนี่ยมันจบแค่น้องตีลังกาใส่โต๊ะเฉยๆนะครับ อันนี้มีต่อ โอเค อืม เยี่ยม อืม เหมือนซุปเหมือนสตูอะไรสักอย่าง โอเค เป็นวิธีที่ผิดมาก เรียบ เยี่ยม เดาถูก ผ่านไหม ผ่านไหม โอเค Next the peeping level ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ผ่านหน้าบาย สวัสดีครับ เจ